ก่อนลุกจากที่นอนวันละจบ ถ้าทำได้ วันนั้นจะโชคดีทั้งวัน หลวงพ่อพุธยืนยัน อิติปิโสมีคุณวิเศษมาก ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ การสะสมบุญย่อมนำความสุขมาให้ ในวันที่ดีที่สุดของชีวิตคือการได้ทำความดีและสะสมบุญ เพราะบุญเหล่านั้นแหละทำมากขึ้นก็กลายเป็นวาสนา ส่งผลให้ชีวิตมีความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจ วันนี้จึงมีบทความดีๆในการทำความดีและสะสมบุญนำมาฝากให้ทุกท่านค่ะ วันนี้เรื่องก่อนลุกจากที่นอนวันละจบ ถ้าทำได้ วันนั้นจะโชคดีทั้งวัน หลวงพ่อพุธยืนยัน อิติปิโสมีคุณวิเศษมาก เชิญรับชมรับฟังค่ะ หลวงพ่อพุธฐานิโย วัดป่าสารวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ท่านเมตตาแนะนำพุทธศาสนิกชนเกี่ยวกับการสวดมนต์ว่า พระคาถาอิติปิโสมีอานุภาพยิ่งใหญ่มาก สวดอิติปิโสทุกวันทุกวัน แม้แต่เพียงวันละจบเท่านั้น ก็ยังมีผล และหลวงพ่อพุธท่านเผยเคล็ดลับไว้ การท่องบทอิติปิโสสามารถนำมาทำน้ำมนต์พร้อมแก้รักษาโรคได้ อานุภาพมากล้นจริงๆค่ะ การสวดมนต์นอกจากจะเป็นการเคารพบูชา พระรัตนตรัย และรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของพุทธศาสนาแล้ว ยังมีความเชื่อกันว่า คนที่สวดมนต์เป็นประจำ สม่ำเสมอ จะมีสติปัญญาดี จิตใจนิ่งสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และมักจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต บ่อยครั้งที่เรามักได้ยินเรื่องราวความมหัศจรรย์ของการสวดมนต์จากพุทธศาสนิกชนมากมาย ที่ครั้งหนึ่งชีวิตตกอยู่ในห่วงแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจอย่างแสนสาหัส แต่ด้วยจิตสงบนิ่ง จากการหันหน้าพึ่งพระธรรม ตั้งใจเพียรภาวนา และสวดมนต์ก็สามารถผ่านพ้นภาวะวิกฤตนั้นมาได้ ดังเช่นคำหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านกล่าวไว้ว่า สวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน การปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างอื่น ใครจะว่าอะไร วิเศษวิโสอะไร ก็เชิญท่านว่าไปเถอะ เราก็เอา สวดอิติปิโสของเรา อันเดียวเท่านั้น สวดไปสวดไป จิตมันสงบ เป็นสมาธิเอง บทสวดมนต์นี้เราสวดทุกวันทุกวัน ถึงแม้ว่า รู้สึกว่าจิตของเราไม่มีสมาธิก็ตาม มันจะค่อยฝังลงในส่วนลึกของจิต มันจะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก ถ้าเวลากระทันหันนี้ สวดแล้วจะทำอะไร เช่นจะทำน้ำมนต์ หรือว่าลูกหลานเจ็บป่วย เราสำรวมจิตปั๊บ นึกถึงพุทโธ พุทโธ นึกถึงพุทโธ พุทโธ เป่าพรวดลงไป บางทีก็หาย เราสวดทุกวันทุกวัน อิทธิพลมันเข้าไปฝัง อยู่ในจิตใต้สำนึก บทสวดมนต์นี้ สวดทุกวันทุกวัน มันเพิ่มความขลัง เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพุธฐานิโย ท่านเมตตาสอนไว้ว่า เราไม่ได้สวดมนต์เพื่อความขลัง เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นผลพลอยได้ เพราะฉะนั้น อิติปิโส สวดทุกวันทุกวัน แม้แต่เพียงวันละจบเท่านั้น มันก็ยังมีผล ทีนี้เมื่อญาติโยมทั้งหลาย พากันยึดมั่นในการสวด พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณแล้วนั้น และเจริญเมตตาพรหมวิหาร แล้วยังแถมรักษาศีลห้าด้วย ก็ยิ่งดีมากๆ กับชีวิตเราเลยทีเดียว ต่อให้เป็นฆราวาส เราก็ยังสามารถที่จะทำอะไรดีๆ ได้เหมือนพระ ทั้งนี้บทสวดมนต์ยอดนิยมมากมาย ล้วนแต่มีอานิสงส์ในทางความเชื่อแตกต่างกัน แต่ว่ากันว่า สวดอิติปิโสเท่าอายุ หรือสวดอิติปิโสเท่าอายุ เพิ่มไปอีกหนึ่งบท จะช่วยต่อดวงชะตาให้ยืนยาว ป้องกันทูตผีปีศาจ แคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆ และอุบัติเหตุ มีจิตใจเข้มแข็ง ปัญญาดี นอนหลับสบาย มีสมาธิ เทวดารักษา เป็นคนมีเสน่ห์ และเป็นที่รัก เนื่องด้วยการสวดอิติปิโสเท่าอายุ เปรียบเสมือนปฐมบทแห่งการบูชาคุณ หรือการถวายพระพร พระศาสดาในศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ หลวงพ่อพุธท่านแนะนำไว้ ใครดวงไม่ดีดวงตก มีวิธีแก้ไข ให้ดวงดี สามารถทำได้ผลจริง เพียงสวดอิติปิโส เท่าอายุเท่านั้นพอ ใครว่าดวงดีดวงไม่ดี จะไปแก้ดวงกันได้อย่างไร นอกจากปฏิบัติดีเท่านั้น วิธีแก้ดวงไม่ดี เอาอย่างนี้สิ ให้ไหว้พระสวดมนต์ เริ่มต้นด้วย อรหัง สวากขาโต สุปฏิปันโน จบแล้วก็ นะโมสามจบ สวดอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน จบแล้วแผ่เมตตาพรหมวิหาร อธิษฐานจิตขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดช่วยดลบันดาลให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นได้ด้วยเถิด แล้วก็สำรวมจิต สวดเฉพาะบทอิติปิโสบทเดียว สวดให้ได้ เท่าอายุตัวเอง หรือจะนับลูกประคำ สวดให้มันได้ 108 จบยิ่งดี ทีแรกเราสวด3บทต่อเนื่องกันไปก่อน พออธิษฐานจิตแล้ว เราสวดเฉพาะบทอิติปิโสบทเดียว สวดทุกวันทุกวัน เอาบทอิติปิโสนี่แหละ แทนบทภาวนาเลย ทีนี้พอสวดไปสวดไป ถ้าเราสวดทุกวัน สวดหนักๆเข้า เราจะมีอาการกายเบาจิตเบา กายสงบจิตสงบ บางทีจิตวูบไปนิ่งสว่าง หยุดสวดมนต์ ปล่อยให้มันหยุดอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องสวดอีก จิตหยุดนิ่ง สว่างรู้ตื่นเบิกบาน อิติปิโสนี้เป็นพุทธคุณ พรณนาคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อเราสวดไม่หยุด จิตเราถึงพุทธคุณแล้ว นิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน คุณของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่จิตของเราแล้ว เราหยุดสวดทันที กำหนดรู้อยู่เฉยๆ ทำใจเฉยๆอยู่ ทีนี้ในช่วงนั้น ถ้าหากว่าจิตมันจะละเอียดลงไป จนกระทั่งถึงร่างกายตัวตนหาย ช่างมันปล่อยไป พอมันนิ่งไป สุดช่วงแล้ว จิตมันจะถอนออกมาเอง ถ้าในขณะที่มันนิ่ง ที่เรารู้อยู่เฉพาะที่จิต ไม่รู้เรื่องภายนอกนี้ คนอื่นเขาอาจเข้าใจว่าเราเป็นอะไรไป แล้วเขาจะมาทุบ มาตี มาปลุก เมื่อปลุกแล้ว เราไม่รู้ตัว ถ้าในขณะนั้น จิตยังไม่ถอนเอง บังเอิญเราตื่นขึ้นมาเพราะการปลุก เราจะรู้สึกไม่สบาย ถ้ากลัวมันจะเลยเถิดกำหนดเวลาเอาไว้ว่า เช่นถ้าจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิแล้วข้าพเจ้าจะอยู่ในสมาธิ1 ชั่วโมง ถ้าเรากำหนดไว้อย่างนี้ถึงแม้จิตของเราจะสงบแค่ไหนถึงเวลาแล้วเขาออกมาเอง นี่คือบทภาวนาที่วิเศษที่สุด อิติปิโสนี่เป็นพุทธคุณถ้าหากว่ามีคนเป็นหนี้สินเรา ให้สวดอิติปิโส อย่างที่ว่านั้นแล้วมาอธิษฐานจิต ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงดลใจลูกหนี้ ให้เอาหนี้มาคืนข้าพเจ้าแล้วก็สวดทุกวันทุกวัน สวดอิติปิโสนี่แหละ แล้วลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืนให้เรา ตัวอย่างที่8 ริ้วอาซิมคนหนึ่งมา บอกหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเขาเป็นหนี้อัว ทำไงจะได้เงินคืน อัวไปทวงทีไรเขาด่าแล้วก็ไล่ลงจากบ้านทุกที หลวงพ่อแนะวิธีให้ไปสวดอิติปิโสซิลิม หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งหลวงพ่อไปที่นู่นพอแกรู้ว่าหลวงพ่อไป แกก็รีบมารายงาน พอมาก็ อิติปิโสของหลวงพ่อนี่ดีจริงๆนะ หลวงพ่อถามว่า มันดียังไงซิม อาซิมจึงบอกว่าอัวสวดแล้วเขาเอาหนี้มาคืนให้อัวหมดเลย โดยที่อัวไม่ต้องไปทวงเลย อาซิมบอกหลวงพ่อว่าบางทีสวดไปสวดไป จิตมันเป็นสมาธิเอง โอ้ยเมื่อก่อนหน้านี้ไปไขว่คว้า วิ่งหาสำนักโน้นวิ่งหาสำนักนี้ อ้าวไปภาวนาพุทโธก็ไม่แน่ใจสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอก็ไม่แน่ใจ ใจมันรนเรอยู่พอมาสวดอิติปิโสนีเท่านั้นแหละได้สมาธิเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสงสัยว่าหลักวิธีการสมาธิ ที่ท่านสอนทุกวันนี้จะเอาแบบไหนดี ถ้ายังตัดสินใจไม่ลงแนะนำให้ตัดสินใจ สวดอิติปิโส สวดบทอิติปิโส บทเดียวเท่านั้น สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ